บ่ได้ไปตลาดนัดเนาะค่ะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศยามมื้อแลงมื้อนี้
บักน้อยๆไปนี่
<laughs> เสียงพูดคุยผู้เฒ่าเพิ่นคุยกัน มาซื้อเฟืองนำ
มันจอนคนนี้มันมันมันเป็นพระแฝด เขาพาออกเขาบ่อยู่เลยอ่ะ อืมเขาได้บ่ได้อยู่เลย อีปอนั่นอยู่หาขึ้น อยู่แบบที่หลานที่เตี้ยโอ๊ยโอ๊ยเป็นไงเขาไปนั่งบน นั่งไปอีกแล้ว นั่งนั่งนั่ง ข้ามน้ำมา ไม่อยู่ตัวละคอย
แปลงผักพ่อบ้านเพิ่นเนาะค่ะเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะได้ได้หลายเติบแล้วค่ะ
เขาบ่มีเงิน
อยู่ข้างหลังเตือนเตือนใจนี่ก็
อันผัวนั่น
ปลูกหลายอย่างอยู่
เขามีแต่อยากใส่ตะมองถือก็ถือก็ใส่บ่มีเขาไปหาหญ้าเนาะ
ผักสะผักสะระแหน่เลาพวมงาม
เมื่อมาแรงมาร้านมาเขาก็ไปหา เล่ม
แตงโม อันนี้เบี้ยแตงโมนี่อยู่ข้างหน้านี่เอ๊ะเบี้ยแตงโม มีแตงกะ มีถั่วฝักยาวแล้วก็มี แตงกวา ยามเย็นนะคะมื้อนี้
เออ
เพิ่นก็เปิดน้ำมาบ่หลายนะคะ
แม่ ไปยืนหลายเขาจ้างหลายจังมาข่อย ข่อยเฮ็ดหยังข่อยก็อุ้ย อืม ของหนูเอ๊ก็เบิดน้องเขามาแก่จนเบิด
อืม เบิด
อืม อันนี้ก็อันไปซื้อปลาน้ำข่อยมื้อนึงว่าไม่ใหญ่บ่มีแห้งแล้วอยากกินดาบปลา ฮะ บ่ตั้งแต่มื้อพุ่นมันได้ปลาเอือกข่อยบ่ได้ใส่เบ็ดใส่หม้องพ่อใหญ่เราบ่ได้ใส่ มันปลาแห้งโดนอะไรมันไปซื้อมันว่าอีแม่เราบ่มีแห้งมันว่า อืม
คุณแชลมสวัสดีค่ะ วันนี้พาชมแปลงผักนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมอืม
สวัสดียามเย็นค่ะ หัวใจกอดๆขอบคุณค่ะมื้อนี้บ่ได้ไปตลาดนัดค่ะก็เลย
อืม
ก่อนจะเฮ็ดกับข้าวแลงก็เลยมาไลฟ์สด
ปลาสบายก็แซ่บอยู่ได้มันยังมีขยะ
พาเพื่อนๆมาชมแปลงผักพ่อบ้าน พ่อบ้านเพิ่นปลูกไปหลายอย่างอยู่เด้จ้ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณแชลมที่แวะมาส่งกำลังใจ แตงโมที่ค่ะนี่พ่อบ้านปลูกแตงโมนะคะ
หือ
แตงโม
มันบ่แม่นปลาเลี้ยง
ปลูกปนกัน
ปลาน้ำท่วม
<laughs> สมสัวกันจนว่า
ปลาน้ำบ่หลายมัน
ปลูกกะปลูกถี่ๆเนาะบ่ฮู้ว่าสิเป็นจั่งใดตอนพ่อบ้านเพิ่นสักข้าง ก็เลยว่าเอาสักข้างให้แตงโมนำแหน่ให้แตงโมขึ้นข้าง <laughs> สิเป็นทรงใดบ่เคยปลูกนะคะ ปีนี้ถึงเพิ่งมาลองปลูกเนาะค่ะ ปลูกกินปลูกอยากพื้นที่เราก็มีพอได้ปลูกน้ำในก็คือจั่งสะดวกสบายอยู่ เพิ่งมีเวลา
ไม่ใช่บ้านบ่เราเฮ็ดนี่
บ่ค่อย
ไม่ใช่บ้านบ่เราเป็นให้เราถางนี่
เอ่อ อีกบ่โดนจ้าได้กินแตงโม รอชิมนะคะ รอชิมนะคะ คุณแชล่มเพราะว่า
เพราะว่ามันจะให้เขาไปซื้อไกลๆผมบ่ฮู้เนาะ
อัน ลองปลูกเบิ่งเนาะค่ะ ทุกเทื่อก็ไปตลาดนัดหลายมื้อช่วงนี้ ปีนี้ตกมาปีนี้เตือนใจบ่ได้ค่อยไปตลาดนัดเนาะค่ะ หามื้อหยุด หามื้อหยุดตลาดนัด มีเวลาเฮ็ดทำสวน พอดีปีนี้ก็ปลูก ปลูกปาล์มนำเนาะค่ะ ก็เลยมีเวลาทำสวนเฮ็ดทำสวนนำ ขอบคุณนะคะ
ใช่นี่แม่ผมก็นั่งท่าให้หลานขี่บัดนี้หลานบัดนี้ลูกสาวผู้ที่สองใต้ที่
ชมบรรยากาศยามแลงนำเนาะค่ะ ปลูกหลายอย่างเลยค่ะ ปลูกหลายอย่างอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาย่างชม พุ่นน่ะ
ก็บ่ทัน
ปลูกไกลเติบเด้อค่ะ
หลายคน
อ่ะ แตงโม คุณนิคม สวัสดีค่ะ คุณนิคมจุล จุลโพพี่เตือน สะเทือนทุ่ง สวัสดีค่ะ พี่นิคม ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ
เขา
ปลูกหลายอย่างนะคะ ชมแปลงผักค่ะ คุณนิคม แปลงผักยามเย็นนะคะ พี่พ่อบ้าน
อยู่หันเขาบ่
ที่เป็นป่าหกๆที่มีแผ่นปูนนั่น พ่อบ้านเพิ่นก็ ก็จะเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ เฮ็ดจนสุดเลย พุ่นละ ตอนนี้เฮ็ดมาช่วงนี้ มะเขือเปราะนะคะ ปลูกกินปลูกยาค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเตือนใจ สวัสดีค่ะ พี่พิกุล ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจ เตือนใจไลฟ์สด พาเพื่อนๆชมแปลงผัก ปลูกกินปลูกยากเนาะค่ะ เบี้ยน้อยๆนี่ก็จะเป็น จะเป็นเขือ มะเขือเทศ แล้วก็มะเขือเปราะเนี่ย พ่อบ้านเพิ่นเพิ่งรดน้ำ มันใกล้น้ำเนาะค่ะ ก็เลยต้องปลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณนิคมค่ะ ชะแลมแช่ม ชะแลมแช่มแช่ม ชะแลมแช่มแช่มลำทุจ้า ทักทายจากพี่นิคมนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากมายนะคะ เตือนใจก็ไลฟ์สดประมาณ เอาวันนี้คงจะเป็น สิบนาทีเนาะ สิบห้านาที บ่เกินนี่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนเพื่อนๆมาให้กำลังใจหลายขึ้นยาวแน่ พี่พี่กุลค่ะ ทักทายจากฮักนะแชลม พี่พี่กุลก็กำลังไลฟ์สดเก็บเวลาเนาะ ช่วงนี้ ผักงามจ้า เอ่อ พ่อบ้านเพิ่งเพิ่งปลูกมานี่ ตัวนี้แปลงนี้เพิ่งเพิ่งปลูกนะคะ มะเขือเทศกับมะเขือเปราะ พ่อบ้านถ้ามีเวลาเพิ่นก็จะไปหอดพูนล่ะค่ะ หันกลับมาทางนี้ <laughs> อันนี้อยู่หน้าบ้านนะคะ แปลงนี้กำลังงอก แตงโม ถั่วฝักยาวแล้วก็แตงกวาเนาะค่ะเนาะ พาชมสวนยามมื้อแลงนะคะ ปลูกสมปูสมปุ๋ยใส่กัน โอ้ย ปลูกแบบถี่ๆเลยเลยนี่ บ่ฮู้ว่า <laughs> บ่ฮู้ว่าตอนเพิ่นเป็นหน่วยสิเป็นทรงใดเนาะค่ะ อันนี้ผักสวนครัว ผักสวนครัวพ่อบ้าน ผักสวนครัวเรา โอ้ย เพื่อนๆเลยสิวิ่งอะ ผักสวนครัวพ่อบ้านนะคะนี่ สาระแหน่เรางาม สาระแหน่เราพวมงามนะคะ ขอบคุณหัวใจกอดๆค่ะ จากห้างนะชะแลมนะคะ พี่ไม่ได้ พี่ไปติดตามตอนไหน ยายแล่มจ้า <laughs> ทักทายกันเด้อค่ะ ทักทายกันนะคะ เข้ามาแล้วก็ทักทายกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ค่ะชมสวน อุ้ย แต่ว่าบักฮุงต้นนี้ใหญ่ไว้นะคะ บักฮุงต้นนี้พ่อบ้านน่ะ ถือว่าใหญ่เร็วอยู่ค่ะ เนี่ย บักฮุงแขกดำเรา เป็นบักฮุงเอามาไว้ถ้าตำเนาะค่ะ ฮุงแขกดำเราต้นนี้ใหญ่ไว้อยู่ แล้วก็จะมีพริก พริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยงของ ของเรานี่ก็งาม สวัสดีค่ะ คุณนิคม ทักทายจากพี่พิกุลนะคะ พี่พิกุลตอนนี้กำลังไลฟ์สดเก็บนาทีเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆนำเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะฟังเสียงเขียดจ้ะนะ เสียงธรรมชาติ ยามมื้อแลง แต่ว่าเบี้ยดอกดาวเรืองก็มีเด้อค่ะ เบี้ยดอกดาวเรือง เกิดเอง พ่อบ้านบ่ได้เอามาหว่าน มันเป็น เป็นอันดอกแห้งเนาะค่ะ ก็เลยร่วงนี่ก็เลยเกิดขึ้นมาหลายหลาย สวัสดีทุกท่านค่ะ จากพี่พิกุลนะคะ โบยโสธรพี่เตือนใจพี่แชลมพี่พิกุลพี่นิคมและพี่ๆทุกบ้านนะครับ สวัสดีค่ะ คุณโบยโสธรโอ้ยมาเล่นน้ำเตือนใจตั้งแต่เตือนใจไลฟ์สดเก็บนาทีคุณโบยโสธรเนาะ <laughs> บ่ได้พอเราจักเทือ ขอบคุณนะคะกำลังใจครับ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกๆท่านแล้วก็คุณโบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะห้างราชแลมทักทายคุณโบ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกๆแรงใจนะคะ เตือนใจก็จะเอาแค่สิบนาทีนะคะมื้อนี้ว่าจะไปเฮ็ดกับข้าว <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาเนาะ วันนี้ก็ไลฟ์สด เอาเอาสงสัยจะเอาเป็นซ้ำนี่แหละบ่เอาดน พอดีจะได้มีเวลาให้กับเขา พี่ทิพย์ทักทายจากคุณโบยโสธรแล้วก็หัวใจกอดกอด พี่พี่กุลก็เย่เย่มานะคะ ตาของเตือนใจก็ยังบ่ทันได้ไข้แน่เนาะคะแนมเห็นบ่คะตาฝั่งซ้ายนี่จะอยู่มุมนี้ยังแดงๆอยู่ เมื่อคืนนี่ไข้แน่หยอดหยอดตาไป หยอดตาไปสองรอบไข้แน่กำลังใจครับ ขอบคุณค่ะ พ่อไพบูลย์สวัสดีค่ะ พี่ไพบูลย์ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่แวะมาส่งกำลังใจมื้อนี้บ่ได้พาเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้พามาชมสวน สวนยามมื้อแลงเนาะค่ะ ขอบคุณทุกทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมาย เตือนใจก็ไลฟ์สดก่อนจ้า เอาน้องกรมาบ่สวัสดีค่ะน้องกร โบยโสธรบ่คะน้องกรหัวใจกดกอดจากฮักหน้าแชลม พ่อไพบูลย์ทักทายจากฮักหน้าแชลมหัวใจกดกอดจากพี่พิกูล ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ท่านพี่ไพบูลย์ ท่านพี่ไพบูลย์ทุทุกครับ จากคุณโบยโสธรนะคะ บรรยากาศยามมื้อแลง พี่เตือนใจ สวัสดีค่ะแม่น้อง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ แม่น้องค่ะ ทักทายจากฮักนะสะและชะแลมโบ สวัสดีค่ะ ทักทายจากแม่น้องค่ะ
อาจารย์จะปลูกหยังอะไปตู่บ่
ตู้ก็มีปลูกหลายอย่างอยู่ แม่น้องจ้า จากพ่อไพ จากพี่ไพบูลย์พี่ทิพย์สวัสดีค่ะ จากแม่น้องนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะมาแวะมานะคะ ขอบคุณค่ะ เตือนใจ เอ่อแอบแอบค่ะผัดข้าว ตามสบายนะคะแม่น้องเตือนใจจะลงละเด้อค่ะ เตือนใจขออนุญาตลงไลฟ์นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะขอบคุณมากมาย เตือนใจก็จะเอาเวลานี้เนาะ พี่น้องสวัสดีครับ ทักทายจากคุณโบยโสธร อ๋อแม่น้องกำลังทำกับข้าวเนาะพอดีจะไปเฮ็ดกับข้าวคือกันค่ะ ก็เลยมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สดเฮ็ดกับข้าว มื้อนี้บ่ได้ไปตลาดนัดเลยพาชมสวนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะโบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ เตือนใจก็จะขออนุญาตลงไลฟ์ค่ะ ขอบคุณทุกทุกคนเนาะโบกไม้โบกมือได้เลยนะคะ เตือนใจจะขออนุญาตลงไลฟ์แล้ว เจอกันใหม่ไลฟ์หน้ากำลังใจครับ พี่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณกำลังใจจากทุกท่านนะคะโบกไม้โบกมือได้เลย เตือนใจจะขออนุญาตลงไลฟ์นะคะ อยู่ดีมีแห้งเด้อจ้า ไอ้ไพบุญแล้วว่าจ้า ขอบคุณได้หลายค่ะ ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงแห้งปังๆทุกๆท่าน เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ